จัดไป 1 มิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว BNN bunnynew ทุกคนนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะ ผมก็ได้ตีดาวิด Alaba นะครับ บวก 7 ติดไปเนาะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ อยากเห็นบวก 8 นะ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆอยากเห็นนะ ผมก็จัดไป 1 มิลลิกุยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะตีติดไหมนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมตัวบวกไว้แล้วนะ เป็น7บวก6เลยนะครับผม ดาวิด Alaba นะ อันนี้ก็ถ้าติดนะ จะเป็นประวัติศาสตร์ของช่องเลยนะครับผม เป็นบวก8ที่แพงที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่แพงที่สุดนะ ตั้งแต่ที่ผมตีมานะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมมาเลยดีกว่านะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาตีให้เพื่อนๆดูกันนะ เพื่อเพื่อนๆครับ ผมทำได้นะ มาครับผม ดาวิด Alaba นะ บวก8อยู่ที่ 5,500M เลยนะครับผม ถ้าติดนะ แต่ถ้าแตกนี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว่าจะกู้คืนได้เท่าไหร่นะ โอเคครับ มาแล้วครับผม ดาวิด Alaba นะครับ7บวก6จะมาไหมนะครับผมโอเค ก็แตกไปนะ ตามสูตรนะครับผม <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็กู้คืนได้บวก4เท่านั้นนะ ก็ค่อนข้างเสียดายนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราบวกแตกไว้นะ อ่ะ มาครับผม เราจะมาตีบวก5กันนะถ้ามันจะเจ๊งเราก็ต้องเจ๊งให้มันสุดๆครับผม ด้วยความหัวร้อนครับ กดเลย ไปแล้วครับผม บวก5 4บวก1นะครับผม โอเคครับ ก็ติดบวก5ไปนะ ยังไงท่านเพื่อนชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ